ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปั้มน้ำมันนะครับ ก่อนถึงตัวอำเภอไชยปราการนะครับ จะพาทุกคนมาชิม ไอติมอินทผลัมนะครับ ตรงนี้ครับผม อ่ะตามมาเลยนะครับทุกคน โอ้ นี่ครับ เจ้าของสวนอินทผลัม อะไรเอ่ย
อินทผลัมเรามาจะเราจะมาชิมกันนะคะ
อืม รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับ
เลือกแบบไหนมาเอ่ย อ่าอินไอติมอินทผลัมใส่กะทิ อืม อ่ะ ชิมอีกแบบ
เราชอบแบบนี้อ่ะ
อืม อันไหนอร่อยกว่ากันครับ
แบบ สด
อ๋อ แบบไม่ใส่กะทิอืม
อันนี้เราอืม
อินทผลัม
รสชาติคล้ายๆน้ำอ้อยแหละครับผม แต่มีเนื้ออินทผลัมด้วย เลี้ยวเข้าตรงที่โรงเรียนบ้านอายนะครับทุกคน ตอนนี้เราถึงที่ กาดเมืองผีแล้วนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับผม โอ้โห โอเค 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 ครับเดินมาได้สัก ห้าสิบเมตรแล้วนะครับผมทุกคน ค่อนข้างชันนิดหน่อยครับ ให้ดูความสูงนิดนึงครับ ครับทุกคนเดินกันต่อครับใกล้ถึงยอดเขาแล้วครับผม อ่าผมอาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่แว่นตานะครับ ถ้าใส่แว่นตาก็จะมองไม่เห็นกล้องครับ เคยมาเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ ก็จะยังไม่มีต้นไม้เยอะขนาดนี้ครับ ตอนนี้เนี่ยต้นไม้ค่อนข้างเยอะ อ่าถ้าใครมานะครับแนะนำให้ พกยากันยุงมาด้วยครับพวกซอฟเฟลกยสิบห้านะครับ อ่าครับอีกนิดเดียวจะถึงแล้วครับ หลายนิดแล้วครับผม อ่ะ ค่อนข้างชันแล้วครับตอนนี้นะครับ อ้อลืมบอกอีกอย่างครับ ถ้าใครมานะครับอย่าลืมใส่รองเท้าผ้าใบ แล้วก็พกน้ำมาด้วยนะครับ โอ้ข้างบนนี่วิวสวยมากเลยครับผมทุกคน ตรงนี้ครับ โอ้โห บรรยากาศอาจจะทำให้ หลายๆคนหายเหนื่อยได้ครับ และแล้วเราก็เดินมาถึงยอดเขา ของ กาดเมืองผีแล้วครับผมทุกคน นะครับ บทนี้มี ศาลาฤาษีด้วยครับ อ่าพาทุกคนมาดูครับ ชื่ออาคารโชคดีครับผมทุกคน อาคารโชคดีครับ อ่าดูวิวครับทุกคนถึงข้างบนแล้วนะครับ ตอนนี้เราเป็นขาลงแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างชันครับทุกคนครับคำเมืองเขาเรียกว่าจิงครับจิงแปลว่าชันครับโอ้โหตรงนี้จิงจริงๆครับ <laughs> อ่าตอนนี้เราจะลง ทางที่เขาทำไว้ให้นะครับเป็นบันไดครับทุกคน ต่อไปนี้ผมจะพาทุกคน เดินลงจากยอดดอยกาดเมืองผีนะครับ ตรงบันไดที่เขาทำไว้ให้นะครับไปดูกันเลยครับผม อ่าลงมาแล้วนะครับหนึ่งคนครับ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ใส่มาแล้ว
พ่อลูกเถียงกันครับเหม็นขี้เตา สนุกกันตอนลงนี่แหละครับผม ตอนนี้นะครับทุกคนกำลังลงมาด้วยการไต่เอ้ยไต่จับราวบันไดนะครับแต่เราพบอุปสรรคครับนั่นคือ
มดส้ม
มดส้ม
เพราะไข่มดแดง
อ๋อมดแดงครับ มันคือมดแดง
เอาล่ะมาตั้งใดจอเนี่ย
<laughs> มันลื่นครับทุกคน
มันมึนเฟกระวังไอ้เกียง จะเต้นที่มาช่วยเมียมากำคว้าเฮ้ย
ถ่ายรูปอยู่
ประสบภัยฮั่น ช่วยเหลือผู้ประสบภัย
อ้าวตบมือหน่อยโอ้หลอดกันแล้วครับ อ่าตอนนี้เราลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับทุกคนดูข้างหลังผมครับวิวสวยครับผม
แล้วอย่าลืมเปิดหอกเว็บตัวเนอะ
ตอนนี้ทุกคนก็กำลังพัก ดื่มน้ำทานขนมกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็เริ่มเดินป่ากันอีกครั้งนะครับตอนนี้เราลงมาข้างล่างแล้วครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับทุกคนใส่กางเกงขายาวนะครับ เสื้อแขนยาวมาด้วยก็ดีครับเพราะว่า ทั้งยุงทั้งหญ้าครับผมค่อนข้างจะเยอะ
มาเป็นอย่างนั้นมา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 เร็วเร็ว
สงสัยจะได้คานไปนะ
มาเร็ว
เออค่อนข้าง adventure เนาะ ตัวเบา เจอกัน โอ้ยมินแล้วมินเดินมันจะหักก็ อ้าวไปข้ามมา คุณครูณัฐพรเอาอีกแล้วครับ เอาละครับคนที่หนึ่ง จากตรงนี้นะครับทุกคนซ้ายมือของเรานี่ก็คือ อ่าป่าช้าครับชาชาปนสถานที่สำหรับเผาศพของหมู่บ้านที่นี่ครับ ก็อาจจะสมกับชื่อที่บอกว่ากาดเมืองผีครับเราอยู่ใกล้ ที่เผาผีเลยครับผม เป็นยังไงบ้างครับครูมินครับเที่ยววันนี้
ก็รู้สึกเหมือนได้เดินเอ่อเดินเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติแล้วก็ได้เหงื่อด้วยค่ะ
อ่า มีผจญภัยเล็กๆน้อยๆนะครับให้พอสนุกสนานครับ เถาวัลย์ขนาดใหญ่มากเลยครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงทางออกแล้วครับทุกคน เย้เรากลับออกมาแล้วครับทุกคน กลับมาแล้วครับทุกคน ไป ครับ ขึ้นรถกันเลยนะครับผม สนุกสนานกันมากครับคลิปนี้ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะถูกใจคลิปนี้กันนะครับ ก่อนจากกันฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามให้กับช่องกกมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ